สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสองนักร้องลูกทุ่งดังในอดีตโชคชัยกับพุ่มพวงทั้งสองแสดงภาพยนตร์ด้วยกันเรื่องมนต์รักนักเพลงเมื่อปีพุทธศักราช 2527 1. โชคชัยโชคอนันต์เจ้าของเสียงเพลงหลงเสียงนางเกิดปีพุทธศักราช 2494 ที่ชัยภูมิเสียชีวิตวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2550 รวมอายุ 56 ปี 2. พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เกิดวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 ที่ชัยนาทแต่มาเติบโตที่สุพรรณบุรีเสียชีวิตปีพุทธศักราช 2535 รวมอายุ 31 ปี